สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แกงเห็ดผึ้งของหญิงนุชก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผักอีตู่นะคะ ใส่ผักอีตู่ ใส่ตะไคร้ ใส่ปลาร้าเนาะ หญิงนุชก็ใส่มะเขือเทศนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหญิงนุชชอบกินนะคะ แล้วแต่คนมักนะคะ บ่ได้แกงเห็ดใส่ผักติ้วเด้ แกงเห็ดใส่บักเขือเลนนะคะ แต่ว่าหญิงนุชชอบทานมะเขือเลนนะคะ <laughs> ก็เลยเอาใส่เนาะทุกคนเนาะ แล้วแต่คนมักเนาะ อันนี้แกงแบบลาวๆนะคะ แต่ว่าใส่บักเขือเลนเฉยๆนะคะ นี่ เทนะคะ เทใส่ถ้วยของเรา คว่ำซะละ นี่เลยนะคะเพื่อนๆจ้า เห็นบ่ น่ารับประทานไหม ใส่บักพริกดิบนะคะ ใส่บักพริกดิบ แกงเห็ดสดๆมันจะอร่อยนะคะ นี่ มันจะอร่อยนะคะทุกคน อร่อยอร่อยมาจ้าทุกคนจ้า ใส่ผักอีตู่ขึ้นสดๆเลยนะคะ ผักอีตู่นะคะทุกคนจ้า นี่เลยนะคะ แซ่บบ่บัดนี้ สะใจมากนะคะ มา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แซ่บนัวครัวหญิงนุชด้วยนะคะทุกคนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ แกงเห็ด